ก็ละหนึ่งกิโลค่ะ เป็นเงินไทยกี่บาทนี้ ก็มาถึงสนามบินที่สวยที่สุดในโลกแล้วทุกคน ไปซื้อของอยู่ในดิวตี้ฟรีนะ แล้วก็จับฉลากชิงโชค เอาสิจ๊ะ ที่นั่งสามสี่สามนะทุกคน สามสี่สามแบบนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Annie Atchara ค่ะ วันนี้จะออกนอกประเทศกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมิ คนเยอะมากเลยอยากบอก วันนี้แอนนี่จะมารีวิวสายการบิน Qatar Airways นะคะ เราจะบินไปลอนดอนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูการบริการบนเครื่องกันนะคะว่า flight เนี้ย เอ สามแปดศูนย์ ไปลอนดอน บริการเป็นยังไงบ้างค่ะ ตามแอนนี่มานะ ใครมาสนามบินช่วงนี้ก็เผื่อเวลากันด้วยนะคะ คิวยาวมากเลยแอนนี่ใช้เวลาชั่วโมง สี่สิบ นาทีเลยนะกว่าจะเข้ามาถึงข้างใน ตอนนี้หิวมากมาแวะทานอาหารไทยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทานแต่อาหารฝรั่ง บรรยากาศภายในร้านนะจ๊ะทุกคน ชื่อร้านว่า Ginger Farm Kitchen รอบนี้มาขึ้นเครื่องของกาตาร์ได้มา terminal ใหม่ด้วยนะทุกคน อาหารทำไวมากทุกคนมาถึงแล้ว ผัดไทยเราจะทานอาหารไทยก่อนที่เราจะเดินทางไปทานแต่อาหารฝรั่งกันนะคะทุกคน หิวมาก ขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องอากาศบนเครื่องจะเป็นที่นั่งแบบสามสี่สามนะทุกคน แต่แจ็คพอตจ้าที่นั่งแอนนี่นะคะ ไม่มีทีวีค่ะ ด้านหน้าแอนนี่ไม่มีเก้าอี้ ไม่มีทีวีให้ดูค่ะ แต่ว่ามีโต๊ะทานอาหารอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเปิดออกมาก็เป็นโต๊ะทานอาหาร ประหนึ่งว่าดิฉันนั่ง business class นะคะ แต่อันนี้เป็นชั้น eco ค่ะ ดึงขึ้นมา คนตะกี้ถามเขาแล้ว เขาบอกทีวีมีจ้า ทีวีก็คืออยู่ด้านข้าง เดี๋ยวแอนนี่จะหยิบทีวีตรงด้านข้างให้ทุกคนชมนะ นี่ทีวีเขาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ เอ้ยเหมือนฉันนั่ง บี ซี เลยอะ นี่นะจ๊ะทุกคน เราก็ยกขึ้นมาแบบนี้ โอ้ย แต่เดี๋ยวค่อยยกดีกว่า ตอนจะดูหนังนะคะ เอาเป็นว่าเรารู้แล้วว่าเรามีทีวีให้ดูนะ แม่ถ้าไม่ได้ถามแอร์นี่ นั่งไม่ต้องดูทีวีเลย legroom คือดีมาก ทุกคนดู legroom แอนนี่แบบสบายสุดๆ ยืดได้แบบตามใจฉันเลยค่ะ สบายมาก แต่ flight นี้แค่หกชั่วโมงนะ โอเค ทุกคนก่อนอื่นเลยแอนนี่จะมารีวิวที่นั่งก่อนนะคะ อยากจะบอกว่าเบาะอันนี้นี่หมอนรองหัวนี่นุ่มมากเลย เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งกันนะจ๊ะ ขึ้นมาที่นั่งก็จะมีผ้าห่มให้หนึ่งอันนะจ๊ะ แล้วก็มีหมอนให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น ที่รองคอเขานุ่มอยู่นะ เนี่ยปรับได้ ให้มันเข้ากับคอเราสามารถปรับได้ นุ่มดี โดยรวมเบาะเขาก็โอเคนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ นั่งได้แหละ สบายอยู่ เขาก็มี amenity ให้ด้วยทุกคน นี่คนข้างๆกันแกะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ มีพี่ที่ปิดตา มีแปรงสีฟันยาสีฟันที่อุดหูด้วย เออดีอยู่นะ ถุงเท้าก็มีให้ด้วย ใช้ได้อยู่นะเนี่ย นี่ eco นะทุกคน economy แต่มีของครบครันเลยอะมีเด็กเล็กมาด้วย คุณเขาก็จะมีของเล่นมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ให้เลือก น่ารักมากเลยมีของเล่นให้ด้วยว่าบินประมาณหกชั่วโมงสิบสี่นาทีถึงโดฮานะ เราจะไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาก็รอเปลี่ยนเครื่องอีกสองชั่วโมง เอาเรามาดูซิ entertainment มีหนังอะไรดูบ้าง เราลองดูเรื่องกาฟิลแล้วกันนะทุกคน ดูข้าวเวลารอทานข้าว มีเครื่องดื่มให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ก็มาเสิร์ฟพร้อมกับ pretzel แบบนี้นะทุกคน ทานเล่นๆรอก่อนเดี๋ยวจะมีอาหารมาเสิร์ฟนะ อันนี้ก็แบบออเดิร์ฟอาหารมีสามอย่างก็คือมีพะแนงไก่แล้วก็เนื้อ แล้วก็อ่อมผัดขี้เมาเป็นแบบ vegetarian ของแอนนี่มาแล้วทุกคนมาดูอาหารกัน side dish เป็นยำสับปะรดถั่วแดงนะจ๊ะ แล้วก็ของหวานเป็นพานาคอตต้า ก็มีขนมปังให้นะ แล้วก็ main course ของแอนนี่ แอนนี่เลือกเป็นเนื้อ เนื้อมันฝรั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง หอมเลยนะ ติดจมูกเลยนะ เนื้ออร่อยมาก เนื้อนุ่มอ่ะ ขนมหวานเขาพานาคอตต้าอร่อยมากทุกคน อร่อยแบบอร่อยมาก อยากเบิ้ลเลยอ่ะ ยอมอ้วนเลยสำหรับถ้วยเนี้ย มารีวิวห้องน้ำกันนี่ก็เป็นห้องน้ำของชั้น eco นะทุกคน ก็พอหมุนตัวได้อยู่นะ พูดถึงก็ไม่แย่ มีกระจกให้ส่องทั้งตัวแบบนี้ด้วย เออ ใช้ได้อยู่นะทุกคน หลังจากทานอิ่มก็ยังมาเสิร์ฟต่อนะทุกคน tea coffee มีบิสกิตด้วยอ่ะ เสิร์ฟตลอดเวลา อยากจะบอกว่าบริการดีมากเลยอ่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวขอตัวแอบงีบหน่อย เพราะว่าเหลืออีกสี่ชั่วโมงจะถึงที่โดฮา แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ flight โดฮาลอนดอน ดูซิว่าจะมีอะไรให้เราทานบ้าง แต่ flight เนี้ยบอกเลย อร่อยมาก ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่โดฮาแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะไปเปลี่ยนเครื่องกันนะอากาศในสนามบินโดฮา สนามบินเขาใหญ่โตอยู่นะ เส้นทางอีกยาวไกลต้องเดินไปอีกไกลเลยก็มาถึงสนามบินที่สวยที่สุดในโลกแล้วทุกคน นี่เป็นไฮไลท์เขาเลยนะคะ หมีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยหมีสีเหลืองเนี่ยใครมาถึงก็ต้องมาถ่ายนะทุกคน สนามบินเขาใหญ่มาก ดูดิ Hermès อยู่ตรงนั้น หลุยส์วิตตองอยู่ตรงนี้ Dior อยู่ตรงนู้น มีหมดเลยอะทุกแบรนด์เลยอะอันนี้มันสนามบินหรือห้างพารากอนเนี่ย ร้านทองใน airport ด้วยจ้า จึ้งมาก ทองสวยอยู่นะ ดูทองแท่งบ้านเขาสิ ฮะ นี่ก้อนหนึ่งกิโล ใหญ่มาก ก้อนละหนึ่งกิโลค่ะ เป็นเงินไทยกี่บาทนี้ รถที่เขาโชว์อยู่นี่ไม่ได้ขายนะทุกคนเห็นไหมเขาเขียนว่ากาตาร์ Duty Free ก็คือใครซื้อของอยู่ใน Duty Free นะ แล้วก็จับฉลากชิงโชค เอาสิจ๊ะ ใครว่างก็บินมาช็อปนะจ๊ะ เผื่อจะได้รถเบนซ์รถพอร์ชกลับบ้านกัน จัดมาหนึ่งถุงนะทุกคนก็เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตพิสตาชิโอ เพราะเราหาช็อกโกแลตดูไบไม่ได้ ประมาณพันแปดนะจ๊ะทุกคนแค่สองชิ้นนะจ๊ะ Welcome on board จ้ะทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะ รอที่จะบินจากโดฮาไปลอนดอน บรรยากาศบนเครื่องนะจ๊ะ ก็เป็นเครื่อง เอ สามแปดศูนย์ ก็จะเป็นที่นั่งแบบสาม สี่ สาม นี่ เรากำลังจะบินไปลอนดอน อุปกรณ์บนเครื่องก็เหมือนเดิม ให้แบบเดิมเป๊ะเลยทุกคน ก็นิ่งค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้าบ้านเราหรือตีห้าของลอนดอนแล้วนะคะ เขาก็เริ่มมาเสิร์ฟอาหารเช้าแล้วนี่ทุกคนก็ตื่นมาทานอาหารเช้ากันแล้ว เดี๋ยวแอนนี่จะให้ชมอาหารเช้าของแอนนี่นะ แอนนี่สั่งเป็น ออมเล็ตจะบอกว่าแอบเห็นคนข้างๆแล้วอาหารน่ะดูดีมากเลย ที่สำคัญนะ ขามาอาหารอร่อยมาก หวังว่า จากโดฮาไปลอนดอนก็จะอร่อยเหมือนจากแบงคอกมาโดฮานะคะ มาดูเมนูอาหารกันค่ะ จะบอกว่าแอบเห็นคนข้างๆแล้วอาหารน่ะดูดีมากเลย ที่สำคัญนะ ขามาอาหารอร่อยมาก หวังว่าจากโดฮาไปลอนดอนก็จะอร่อยเหมือนจากแบงคอกมาโดฮานะคะ เมนูอาหารเช้าของเราหน้าตาดูดีมาก แล้วก็แค่เปิด กลิ่นก็หอมทะลุจอเลยอะ่ะ อันนี้เป็นไข่ มีผักขมอบชีสด้วยอ่ะมะเขือเทศ hash brown เมล็ดเจีย แล้วก็ผลไม้พร้อมครัวซอง ก็ให้แยมมาหนึ่ง อันนี้ทานคู่กับชาร้อน with slice of lemon อร่อย มีความหอมชีสด้วยอ่ะ สายชีสอย่างเราถูกใจมากเลย คำใหญ่ๆ โตๆเลยทุกคน ที่นี้อร่อยมากเลยทุกคน อยากจะบอกว่าอาหารบนสายการบิน Qatar Airways อ่ะ ดีทุกอย่างเลยนะ คือนั่งจากแบงคอกมาโดฮาแล้วโดฮาไปลอนดอนเนี่ย คือแบบเมนูที่เลือกอ่ะเขาก็มีตอนขึ้นมาเขาก็มีให้เลือกสามเมนูใช่ปะ เราก็เลือกเอาหนึ่งเมนูแต่แบบก็คืออร่อยอ่ะ ใครเลือกอะไรมาก็อร่อยหมดอ่ะเออ ไม่ผิดหวังเลยนะ กับ การบริการบนเครื่องแล้วก็อาหารเขาใช้ได้เลย นี่ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สองชั่วโมงที่จะถึงลอนดอน เราก็มาสรุป การบริการบนเครื่องกันทุกคน หนึ่งเลยเรื่องอาหารยกให้เขาเรื่องอาหารอันนี้ชอบมาก แอนนี่ว่าอาหารอร่อยกว่าการบินไทย สองชอบไอ้หมอนอันเนี้ย ดีกว่าของการบินไทย สามเรื่องราคาตั๋วเครื่องบิน ถ้าบินชั้น eco ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างการบินไทยกับกาตาร์เนี่ย จริงๆแล้วกาตาร์ก็ราคาประหยัดกว่าทุกคน บางคนอาจจะชอบ การบริการแล้วก็อาหารบนเครื่อง แบบบางคนชอบแบบต้องเป็น ของไทยอ่ะ อาหารการกินต้องเอเชียเอเชียก็ต้องไปการบินไทย แล้วก็ชอบการบริการบนเครื่องแบบสไตล์ไทยๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆอันนี้ก็เป็นคนรักการบินไทยนะ อันนี้ก็บินการบินไทยตลอด อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่อันนี้บิน Qatar Airways และอันนี้รู้สึกว่า เออ เราก็น่าจะลองสายการบินใหม่ๆบ้างนะ เวลาเราไปเที่ยวประเทศไหนอย่างเงี้ย ครั้งหน้าจะมาลองดูสายการบินอื่นอีกดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะปกติเรานั่งแต่การบินไทยตลอดเลย เอาเป็นว่าโดยรวมครั้งนี้นั่ง Qatar Airways ก็คือประทับใจมากกับการบริการบนเครื่องแล้วก็อาหารนะคะ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ลอนดอนนะคะ นอกจากกาตาร์และการบินไทยแล้วก็ยังมีอีวาแอร์มีเอ่อเอเชียแอร์ไลน์คือมีหลายสายการบินมาก เพื่อนๆลองเช็คกันดูก่อนได้ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าจะเดินทางก็จองล่วงหน้าประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็จะได้ราคาที่แบบ พอดีพอดีไม่แพงไปไม่ถูกไป ตามนี้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย